โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำตัวแอป Number นะครับแอป Number ให้ให้ทุกคนได้ทดลองใช้ จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับแอป Number ตัวเนี้ย แล้วก็เรื่องของการใช้งานผมผมมองว่าทุกคนน่าจะน่าจะชอบไม่น้อยไปกว่า Excel นะครับ โอเคให้ทุกคนเปิด Number ขึ้นมาครับ วิธีเปิดก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่แอป
In App Store, contents of May, Cabrum, Net, Fake, Met, Net, Font, Photo, Photo, Preview, Music, Podcast, T V, Voice, Garage, iMovie, Numbers. You are currently on a button.
นะครับ Number นะครับเข้าไป
Finder, Desktop.
ถ้ามันถามเปิดครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเพจนะครับ เลือก continue นะครับ ถ้ามันไม่ถามก็
Music, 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 volume. Applic Finder, Desktop, Applic Finder, Desktop, Music, volume.
อ้าว number ทำไมไม่ขึ้น
Application, Finder, Desktop, Application, Finder, Desktop, Music, volume. You are currently on a Escape button. You are currently on Music, music, image. In App Store, content is empty. App Store. You are currently on Synology, menu, the Unarc, other, system, mission, Siri, home, calcul, dictionary, books, stocks, pages, keynote, numbers. You press numbers button, twenty-one of thirty-five, numbers busy.
Number นะครับ
Numbers, open, window, list view, document, search, text, new doc, cancel, new document.
ก็คล้ายๆกับตัวโน้ตคล้ายๆกับตัวเพจเลยนะครับ พอเปิดเข้ามาถ้ามันไม่แนะนำไม่มี continue ให้เลือกแล้วก็ Command N เพื่อที่จะเปิดตัวใหม่เลยนะครับ หรือว่า วี โอ ลูกศรซ้ายขวามาตรง
Search new document.
New Document ตัวนี้ครับ
No notifications available. New, now in, window, collection, collection, choose a temp collection.
เหมือนกันเลยครับ พอ Command N แล้วมันจะมีให้ template ให้เลือกนะครับ
อีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมอัปเดตอีกแล้วดิ
พอเข้ามานะครับ มันจะมี template จริงๆมี template เยอะแยะมากมายตามลักษณะการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไป ดู
In collect basic, sec, reasons, section, basic, section.
Recent ก็คือที่เราใช้บ่อยๆนะครับ Basic ก็คือเป็นพื้นฐาน
Personal finance, section.
Personal Finance ก็คือเป็นพวกบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ เกี่ยวกับการเงินทั้งหมด
Personal, section.
Personal ก็คือเกี่ยวกับพวกประวัตินะครับ
You are currently on
ประวัติหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเรา
Business, section.
อันนี้คืออะไร number ครับ
อันนะครับ
แอปอะไร number ใช่ไหม
Number ครับ
Person business section.
Business ก็คือเกี่ยวกับพวกธุรกิจต่างๆ
Education section.
Education เกี่ยวกับการศึกษาครับ
Education, business, person, person, basic, reasons, basic, sec.
ในที่นี้นะครับก็เดี๋ยวลองใช้ Basic ก่อนแล้วกันนะครับ Interact เข้าไปครับ
In basic, set blank, simple table on blank, simple table on a white background, button, blank, black, simple table on a black background, button, table and chart, new, blank, black, blank,
เข้าหน้า จอเลย
พอเข้ามานะครับมันก็จะมี
simple table.
ได้ปะ
แบบการใช้งานแบบพื้นฐานเลยนะครับที่เป็น
โดนเลย
พื้นหลังสีขาวแล้วก็พื้นหลังสีดำนะครับอันที่หนึ่งก็คือพื้นหลังสีขาว
ใส่ใส่บ่ได้ ใส่รหัสบ่ได้
อันที่สองพื้นหลังสีดำนะครับ
ใส่บ่ได้
Blank, black, sim table and chart, new.
แล้วก็จะมี table
มาใกล้ใกล้ใกล้
ที่เป็นตารางแล้วก็มีชาร์ตนะครับ
หนึ่งสอง สามสี่
Checklist, one table with cop.
เป็นแบบ checklist ก็มี
Checklist total, one table that.
มี checklist แล้วก็มีผลลัพธ์พวกนี้ครับมันจะเป็นแบบฟอร์มสำเร็จรูปแล้วก็เขาก็ใส่ใส่สูตรคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วให้เราเรียบร้อยนะครับ เราแค่ไปกรอกข้อมูลลงแค่นั้นเอง
Charting basics, seven sheets that.
Chart and Basic ก็คือเป็นข้อมูลทั่วไปแล้วก็แสดงผลแบบชาร์ตให้ด้วย
Categories, one table with rows, chart, check, check,
แนะนำให้ เลือกอันที่อันที่หนึ่ง
blank, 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 sim, blank, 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 sim, blank, black, simple table.
หรืออันที่สอง ก็ได้นะครับ นะครับ
เครื่องของผมพังมาแล้ว
Now in, untitled.
เป็นไรอ่ะ มันพัง
เลือกอันที่หนึ่งหรืออันที่สองก็ได้นะครับ
Button.
ครูมาดูหน่อยครับครู ท่านครูครับ
ครับ
เครื่องผมมีปัญหาครับ
อัปเดต Windows ครับ
ไม่ใช่เครื่องนี้ครับเครื่องนี้
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆที่เครื่องมีปัญหานิดนึง
และตน
หาใส่รหัสมันใส่บ่ได้ครับ เนี่ยครับ
ในช่วงที่เครื่องมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับเดี๋ยวทบทวนพอเข้ามา โปรแกรม Number แล้วนะครับ มันจะมีให้ถ้าใครไม่เคยใช้งานเลยมันจะมีให้ continue นะครับเป็นแนะนำการใช้งานแล้วก็ continue ไปไม่ต้องไปสนใจอะไร
นำล็อกให้สิ้น
หลังจากนั้นนะครับ วี โอ ลูกศรซ้ายขวา
อีสตาร์ทครับ
ให้ไปเลือกที่ new หรือ create document หรือว่าเราจะใช้คำสั่ง command N ก็ได้นะครับ command N แล้วก็มันก็จะมีให้เลือก template เหมือน Microsoft Word เลยเออไม่ใช่ Microsoft Word Page นะครับ
ยังยัง
มันจะมีให้เลือก template เหมือน Page เลย เราเข้าไป ให้ไปเลือกที่ Basic นะครับ Basic เอา template ที่หนึ่งหรือที่ที่สองก็ได้ มันจะเหมือนกันเพียงแต่แตกต่างกันที่ background นะครับพื้นหลัง
ได้
การเข้าถึงก็เหมือนกันเลยครับแพลตฟอร์มคล้ายๆกับเพจเลยนะครับ ตัว เวลาเราเข้ามา
Out of
ออกออกจาก interact ให้หมดเลยนะครับ
Sheet nav sheet, black formatter, group scroll area, scroll area, form sheet, sheet navigator, tab new sheet, button, toolbar, new sheet, button.
มันจะมี
You are currently on a button, sheet navigator, tab group.
new sheet
Table one, twenty-two rows, table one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 , out of sheet. Sheet navigator, sheet, black background, layout area.
บ่แล้วแม็กแท้
ตรงมาที่ชีตนะครับ แล้วก็ interact เข้าไปก็จะทำงานได้
In sheet, table one, table one, twenty-two, column C, C, column B, B two, and row one, column header cell, B one. Column header cell, row header cell, A one.
นะครับ พอเรา interact เข้ามามันก็จะบอกว่า บี หนึ่ง บี สอง พวกนี้ครับ ลองดูนะครับของใครที่เข้ามาได้ลองสำรวจดูก่อน ให้แนะนำให้ออกจาก interact ทั้งหมด แล้วก็ วี โอ ลูกศรซ้ายขวาสำรวจดูนะครับ
วินโดว์มายังครับ ลั่นไหม ครับ ได้ไหม
โอเคของใครที่มีปัญหามีมีหลายเครื่องไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับเราพอเราเข้ามาที่ที่ชีตแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ วี โอ นะครับ เราใช้ลูกศรซ้ายขวาได้เลย ซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาได้เลย
Create spreadsheet default ได้ป่ะครับ
อันไหนครับ
แล้วเข้าตรงไหนนะ create spreadsheet default ด้วยครับ
อ่า ตอนนี้เราเข้าไปถึงตรงไหนแล้วครับ ไป สร้างหรือยังครับ
ยังครับ
Spreadsheet Default เลยครับ
Continue แล้วอยู่ที่ text ตรงนั้นแหละ ให้ไปที่ไหนต่อ ฮะ
Collection
ขวามี C form create นะ create
อ๋อชุด template
spreadsheet.
Collection
Continue
เลือก basic แล้วก็ interact เลือก
Command N Document ยัง
Basic
Command M
การเงินส่วนบุคคล
M M
ส่วนบุคคล
Command N ครับ New
ธุรกิจ ธุรกิจ การศึกษา หมดแล้ว
เอา Basic ครับพื้นฐานเลือกพื้นฐาน
Language
Black white background อันที่หนึ่งก็ได้เรือที่หนึ่งเรือที่สอง
อันที่หนึ่งหรืออันที่สองก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย เพียงแค่ว่าแตกต่างกันที่ที่ตัว background พื้นหลังเฉยๆสีพื้นหลัง
อันไหนเอาเอา blank blank new
Black white background black ก็ได้
Simple table ไม่ใช่ใช่ไหม
Blank อ่ะที่มัน
ใช่ครับ Simple Table ตัวแรกเลยครับ ตัวแรก
เออ
ตัวแรกหรือตัวที่สองได้
เราเอาอันไหนครับ
อันไหนก็ได้ครับตัวหนึ่งตัวสองได้หมดครับ
Simple เอา
พอเข้ามาแล้วออกจาก Interact นะครับ ลองทั้งหมดดูนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนไปที่ Sheet นะครับ Spreadsheet แล้วก็ Interact เข้ามา แล้วก็
ชีต
ใช้ลูกศรซ้ายขวาขึ้นบนลงล่าง
ชีตจะชีตแล้วครับ
อ่านดู ครับ Interact เข้าไปเลยครับ
ซ้ายขวาขึ้นบนลงล่าง
ใช่ครับ ลองสำรวจดูครับ
ต้องวิ่งวิ่งนับด้วยไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อแล้วของคอลัมน์ header cell row header cell ด้วย
Row header cell, column header cell, row column header cell, B column header cell, C one, row two, C two empty cell, row one column header cell, C row two, C two empty cell.
มันบอกว่า ซี ทู M empty cell empty cell ก็คือยังไม่ได้กรอกอะไรครับ
เออเหมือน Excel เลยเว้ย
มองธรรมชาติ
Column B, B two empty cell. Column row header cell, A two.
อ๋อ เราไม่จำเป็นต้อง interact เข้าไปใน
Column B, B.
ใน spreadsheet ใช่ไหมในในชีต
Interact ครับ แต่ว่าเราเข้ามาตอนแรกมันจะกระโดดเข้ามาให้อยู่แล้ว ถ้าเราอยากถอยออกไปตั้งหลักก็สามารถออกเข้าไปแล้วก็เช็คดูได้
อัปเดตที่เดียว
โอ้
Row three, row two, B two empty cell.
ในคนมีแค่เลย
Insertion at end of text. You are currently on a text area. Row three, B three M, row two, time character Coco A, B two. Row three, row two, B two empty cell.
Application, Kanji. Type, A B C, new keep numbers, uninsertion the end of text. Row three, row two, eight, row three, B three empty cell, insertion the end of text, row four, row three, eight, B, row four, B four empty cell. Row three, eight, B, row two, eight, B, row three, eight, B three. You are current row two, eight, B two, row three, eight, B three, row four, B four empty cell.
ครับ
Menu, twenty check mark, freeze header rows.
ไม่
You are current check mark, freeze header rows.
ไม่
Escape, but you are currently on a button. To press this, row three, row four, B four empty menu bar, close numbers, edit, insert, table, organize, format, organize, format, arrange, view, array, for organ table, insert, ins sheet, line, call, pay, pay, date and table, chart, text, shade, line, highlight, comment, image gallery, web video will import from I, web video will import, record audio, copied rows, copied column, formula, submenu, equation, formula, for average. Your sum. You are currently on a menu item. To choose this menu item, press Control, Option, Space, to sum, average, minimum, maximum, pound, product, start quote, new formula, new formula, start quote, product, pound, max, minimum, average. You are current sum, sum, sum. Insert equation ellipsis command option, choose ellipsis. You are currently on a menu item. To choose, choose ellipsis. Equate formula, copy columns, dimmed. You are currently on a menu I chart, submenu. Escape, but you are current escape, row three, eight, B three, row four, B four empty cell, closing menu, B four empty cell. You are currently on an empty edit text. You are currently on a text area. B.
เราสามารถเพิ่มชีตเอ้ยเพิ่มเซลล์ได้ไหมเพิ่มเพิ่ม
two.
เพิ่มได้ครับ
อ๋อเพิ่มตอนนี้มันมีสุดถึง D
Plus.
D ยี่สิบสอง
B.
ใช่
three.
โอ้
B three cell. B two cell plus B two cell. Beginning of text B two cell plus end of text B B two beginning of text beginning of text B two cell plus B two cell. Insert plus. Escape button. You are now in untitled window column B row four B four empty cell. Row three eight B three row four B four empty cell. You are currently on an empty cell inside of a table. To navigate edit text. You are currently on a text area. B. two plus B. three B three cell B two cell plus B two cell. Begin, begin, beginning of text B two B two cell beginning of text B two cell end of text B two cell plus K button. You now in untitled column B B five empty row four B four empty cell. You are currently on an empty cell inside of a table. To navigate the cells within row three, eight, B three, row two, eight, B two, row three, eight, row four, B.
Row three, column C, C three empty cell, column B, eight, B three. Row two, column C, column B, eight, B two. Row one, column.
โอเคสำหรับใครเครื่องของใครที่มีปัญหาได้หรือยังครับ
ได้แล้ว
Column header cell, row header cell, A one, column header cell, B one. Column header cell, C one. Column added after. Column header cell, B one. Column header cell, column header cell, B one, column header cell, C one, column header cell, column header cell, E one, added to selection, E one through E one, selected.
โอเค
Column header cell, row header.
อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำนิดนึงนะครับ ก็คืออ่าจริงๆเรื่องของพวก เอาแบบเอาแบบ basic จริงๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าถ้าเยอะกว่านี้เดี๋ยวพวกเรางงกัน ตัวตัว number นี่นะครับ เราสามารถทำอะไรได้เหมือนเหมือนใน Excel เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาคำนวณแบบง่ายๆนะครับกรอกพากรอกข้อมูลแล้วก็ทำทำคำนวณแบบง่ายๆ ก่อนที่จะกรอกข้อมูล ก่อนที่เราจะทำอะไรเราจะต้องมีหัวข้อก่อน เช่นกันครับเวลานำอ่า Excel ก็ตามหรือ Number ก็ตามเนี่ยเวลาเราพิมพ์ข้อมูลต่างๆเนี่ยช่องมันเนี่ยมีค่อนข้างเป็นช่องเล็ก ก็คือมันเหมาะสำหรับการทำงานของของตัวเลขนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะทำงานได้กับตัวหนังสือตัว text ได้เช่นกัน แต่เราจะต้องไป merge cell ก่อนนะครับ merge cell merge cell ก็คือการเอาเอาช่องต่างๆมารวมกัน เพื่อที่จะเขียนหัวข้อนะครับ เพื่อจะใส่หัวข้อให้มันให้มันแสดงผลได้พอนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ merge cell นะครับ ตั้งแต่ B B หนึ่ง ถึง อ่า B หนึ่ง ถึง E หนึ่ง ก็ได้ครับ อ่า B หนึ่ง ถึง E หนึ่ง
ทำไว้ใช่ วางบนเขียงมันไป
Column header cell, column header cell, row.
อะไรนะ ครับ อ่า shift ลูกศรซ้ายขวาเลยครับ ถ้าเราไปอยู่ที่ที่ B หนึ่ง ก็คือ shift ลูกศรขวาเลย
Column header cell, B one. Column head, column header cell, D one, column header cell, E one, added to selection, E one through E one, selected.
มันจะอ่านว่า
C one to E one
บี วัน to อี วัน นะครับ
เราชิป
ก็คือสิ่งที่เราเลือกไปนั่นเองนะครับ
เหมือน Excel เลย
เสร็จแล้วนะครับ เราก็
Command Shift
เรียก context ขึ้นมา เอ่อ context menu ขึ้นมานะครับ V O Shift M
Menu, twenty-four check mark, freeze header rows, check mark, freeze header columns, and header row above, and header row below, and columns before, and columns delete row, delete column, show search options, show filter op, show category, merge
ทำไมเราไม่ได้วะ
เนี่ยนะ
cells.
อะไรวะ
นะครับแล้วก็มาเลือก
You are currently on the
ที่ merge cell นะครับ
เมื่อเสร็จแล้วอะไร shift M นะ
Merge cell ใช่ไหมครับ
เลือกที่ merge cell เลยครับ V O space bar ไปเลย
Press merge cells,
ฮะ
spans four columns, column
ทำยังไง สอน
ไม่ ได้อ่ะ
header cell, B.
พอพอเลือกเสร็จแล้วก็ shift M
ต้อง interact ก่อนว่าไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับ
มันจะทำไง
เฮ้ยมันไม่ได้วะ
เริ่มเริ่มเซลล์อ่ะ
ก็ shift ลูกศร
เราต้อง select ก่อนครับ
สมมติจะเอากี่ช่องก็ shift ไป
อ่าแล้ว
shift
select
ปึ๊บแล้วก็กดอ่าเลือก
เข้าไปเมนู
context menu ขึ้นมาแล้วก็เลือก merge cell แค่นั้นเอง
ไปอยู่บีหนึ่งนะครับ บี หนึ่ง แล้วก็ shift ค้างไว้ แล้วก็กดลูกศรขวาไปจนถึง E E หนึ่ง นะครับ
Row two, B two empty cell.
แล้วก็ shift M ใช่ไหม
Column header cell, F one.
แล้วก็
V O Shift M context menu อ่ะ
ไปที่ edit นะครับ
Column header cell, F one. Column header cell, row header cell, A one.
ต้องดูหาเนื้อเซลล์
V O Shift M ไม่ได้ไม่ได้ มันดังต้องเต็งตรงเติงเติงเติงไม่ได้
เอาลองพี่พี่ป๊อกช่วยดูหน่อยพี่ป๊อก
Column B, B two empty cell.
ไปมากด menu bar แล้วอะไรต่อนะ
Column header cell, F one. Column header cell, row header cell, A one.
ว่า
Column B, B two empty cell.
มันขึ้นเรียก context ไม่ได้เรียก context menu ไม่ได้ Shift M ไม่ได้มันไปมันแต่ว่าเลือกมันเลือกได้อยู่
เอา V O Shift M เหรอ
ใช่
หรือว่า
M
ลองดูลองเลือกดู
เราจะต้อง select ก่อนนะครับ select คลุมดำก่อน
เลือก
พอเสร็จแล้วมันจะมันจะอ่านเลยนะครับ บี ทู to E cell เลยนะครับ
Merge cell
ใช่ครับ เลือก merge cell ครับ
บี วัน ไม่เห็นมีมี
Merge cell
บี วัน to to E
มันบอกว่าไม่ให้เลือกครับ merge cell
บีวัน to E เราจะต้อง select ก่อนครับ
select ผม shift ลูกศรขวาไปยาวๆได้นะเมื่อกี้
ครับ มันบอกว่า dim ครับเลือกใหม่
แล้ว shift shift ลูกศรขวาไปเลยใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับ shift ลูกศรขวาเลย
แล้วถูกเลย
เอาใหม่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม undo ก่อนตัวนี้
E one through E one. Added to selection. B two row one column header cell, row header cell, A one.
อ่าฟังก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปทดลองทำ ถ้าสมมติว่าผมจะ merge cell ตั้งแต่ B บี หนึ่ง ถึง E หนึ่ง ก็คือผมจะต้องมาอยู่ตำแหน่งของ บี หนึ่ง ครับ
Column header cell B one.
หลังจากนั้นผมก็กด Shift แล้วก็ลูกศรขวาไปที่
Column header cell C one, added to selection, C one through C one, selected. Column header cell D one, added to selection, D one through D one, select. Column header cell E one, added to selection, E one through E one, selected.
ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือมันจะบอกว่าพอเรา select แล้วมันจะอ่านว่า ตอนนี้เราเลือกตั้งแต่ บี หนึ่ง จนถึง E อี หนึ่ง แล้วนะ นะครับ ถ้าเราจะเช็คดูว่าตอนนี้เรา select อะไรอยู่จำจำได้ไหมครับคำสั่งอะไรเอ่ย
V O
V O A
วี โอ อะไรครับ
F F ไหนวะ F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 
ถ้าเราเลือกถ้าเราจะเช็คว่าตอนนี้เรา select อะไรอยู่
V O F สาม
V O Shift A
เอาไหมไล่ไปจนถึง เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ หก นะครับ เดี๋ยวมันถูก step แหละ
F F
เอฟ หก ครับ วี โอ เอฟ หก
Four cells selected. Column header cell B one, column header cell C one, column header cell D one, column header cell E one.
เห็นไหมครับ เวลาเราเช็คแล้วตอนนี้ก็คือมัน select อยู่ก็คือตั้งแต่ บี หนึ่ง ถึง อี หนึ่ง อันนี้ก็คือ select เรียบร้อย ต่อไปเมื่อเรามั่นใจว่ามัน select เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องเรียก context menu ขึ้นมาครับ วี โอ Shift M
Menu, twenty-four items.
อ่า เสร็จแล้วก็ วี โอ ลูกศรลง มานะครับ
Check, check, and, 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 column, delete, delete, cop, show sort, show filter out, show cat, merge cells. You are currently on.
นะครับ merge cell นะครับ merge cell แล้วก็ วี โอ space bar เข้ามา
มันมันบอก merge cell
Merge cell
Press merge cells.
ก็เหมือนดัตเซล
Row two, B two empty cell, spans four columns, column header cell, B one cell.
นะครับ มันจะบอกว่า span four column ก็คือ
V O shift
รวมทั้งหมด สี่ คอลัมน์มาด้วยกัน
Column header cell, row header cell, A one. Column header cell, F one.
ถ้าเราจะยกเลิก
Column E, E two empty cell. E two empty cell.
มันเป็น enter text
E two empty cell. Column header cell, row header cell, A one. Column B, B two empty cell.
ตรงนี้นะครับเราสามารถเขียนได้นะครับ เขียนเอาลองเขียนสักรายรับรายจ่ายก็ได้นะครับ
Type, Kanji, A B C.
มีเงินทั้งหมดพันบาท
Type, new key numbers, untied table style one.
ใช้ไป แสนบาท
Thai character yo yeah, delete, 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 beginning of text, Thai, Thai character, Thai character yo yeah, Thai, Thai character, Thai character, Thai, Thai, Thai
เราต้องเรียก merge cell ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
character yo yeah, Thai, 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 Thai character yo yeah.
merge cell แล้ว เขียนว่าไงต่อ
Merge Cell เสร็จแล้วเขียนว่ารายรับรายจ่ายครับ
อะไร F C เหรอ
End of text.
ต้องเลือก คนเลือกยังไง วะ
B two empty cell. B two empty cell, column row head, B two empty cell.
เอา interact เข้าไปเลย
ฮะอะไรนะนี่ก็เล่นเข้าไปในใน ในในตารางนะ
ดูนะ
Column row header cell A two.
เสร็จแล้วมาที่ใครพิมพ์เสร็จแล้วมาที่ เอ สอง นะครับ เอ สอง พิมพ์คำว่ารายการครับ
Take Thai character Thai Thai character row one.
เอ๊ะทำไมมัน ผม merge cell แล้วไม่มีขึ้นมาให้ พิมพ์เลย
Your B two empty cell.
อะไรนะครับ
มันไม่ขึ้นมาให้พิมพ์เลย
มีครับ มี
อ้าวทำไมโอ้ย
Column A, row headers B two empty cell.
เป็นคอลัมน์เอ
Column A, row header cell, B two empty cell.
อ่ะเลือกถูกแล้ว
แปลก
มันเซลมันมันขึ้นดิมมันขึ้นไม่ให้เลือก
แสดงว่าเรายังไม่ select ครับ
กดไปแล้วนะ
ลองลองเช็คดูก่อนที่เรา select อะครับ ลองใช้ วี โอ เอฟ หก ฟังดู
ว่ายงงเลยช่าง
Column A, row header cell, A two.
กดชิปไปทางขวาใช่ไหมเจ๊
กดชิปแล้วก็ลูกศรขวาเลย
แล้วแล้วเวลาปล่อยแล้วมันอยู่ต้องอยู่ที่นั้นที่เดิมใช่ไหมต้องอยู่ที่ที่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไม
เวลาปล่อยแล้วเราอย่าไปทำอะไรมัน
มาเสร็จเออเขียนว่าเขียนว่าพอผม merge cell แล้วก็พิมพ์ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยแบงค์เรื่องไงอ่ะ
นะ
ต้อง interact เข้าไปหมดเลยเหรอ
ไม่นะอันนี้ก็เล็กไม่ได้นะตรงตรง table
เจอเจอเจอ คอลัมน์ A วัน A ทู
ในตอนนี้ตอนนี้
แต่นี้อยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงชีตแล้ว
ต้องกดกดเข้าไปอีกวะ
ชีตต้อง interact เข้าไป
อ่าต้องกดเข้าไป
มาแล้วเจอแล้วมี table one
อ่า นั่นแหละครับลอง
ทำแบบนี้เราเลย
ตัวนั่นแหละก็ interact เข้าไปครับ
ตัวเดียวสีแดง
รับรายจ่ายเอาเด็ก
โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวพักก่อนครับ
ได้แล้ว
เดี๋ยวมาต่อกันช่วงบ่าย
รายรับรายจ่ายมั้ง